จ้าเอ๋ วันนี้ที่บ้านของอั๋นก็จะค่อนข้างโกลาหลกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอยากให้เห็นบรรยากาศแบบ เรียวๆจริงๆสักนิดหนึ่งครับ วันนี้เป็นวันแรกที่
อะไรอ่ะป้า
น้องพีทกลับบ้านนะครับ
ของให้
แล้วก็เป็นวันแรกที่น้องพอได้เจอหน้าน้องพีทด้วย นี่น้องพอกำลังแกะของขวัญน้องพีทเหรอลูก
ค่ะ ของที่สองเอาไปโรงเรียนค่ะ
นี่ของขวัญของน้องพีทใช่ไหม
จะแกะให้น้อง
มาดูดีกว่าว่าคืออะไร ส่วนคนที่กลับถึงบ้านแล้ว เราก็ได้พบกับคุณแม่ตัวจริงของน้องพีทนะครับ
ถูกหน้าอีกแล้ว
นี่คือแม่ตัวจริงของน้องพีทครับ
ไม่มีนมให้กินเนาะ
นี่คือเบ่งออกมาเลยนะฮะคนนี้
นี่ทำไม ยังอยู่
เห็นแบบนี้นี่จริง ๆ แล้วมีจิ๋มนะฮะ <laughs> เราเล่นเราเล่น
ลีลาอยู่
เราเล่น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 
นี่
อายเป็นไหม
อายอ่ะ
ฉันอยู่กับอั๋นจนฉันไม่อายนะ ฉันก็โดนอย่างนี้ทุกวัน
พี่มาแล้วน้องพอ daddy ช่วยไหมลูก daddy ช่วยไหมลูกโอเค daddy ช่วยนะ
ติดเสื้อนะคะ
ครับ
วันนี้วันที่อะไรนะ
เดี๋ยวหนูเจ็บมือ daddy ช่วยหนูดีกว่า
26
อันนี้โอ้ น้องพออยากได้ไหมถ้าน้องพออยากได้ น้องพอเก็บก็ได้นะแต่ถ้าน้องพออยากให้น้องพีทก็ให้น้องพีท
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะของน้องให้น้องเลย
อยากเก็บไว้หรืออยากให้น้องพีทลูก
ให้อยู่เป็นเพื่อนพีทเหรอลูก
จุ๊บน้องพีททีนึงเร็ว บอกว่าได้บอกว่าได้ตุ๊กตาบอกน้องพีทหน่อย
เอาจุ๊บก่อน โอ้ย
นมอะไรนะสองออน
โอ้ยอย่าโดนน้องก่อนโดน
โอ้ยใหญ่
โอ้ยโอ้ยมันมีไอ้นั่นน่ะป้ายลูก
มันมีฝุ่น
โอเค เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไป
ป้าย ซัก
ล้างก่อนเนาะ ดีไหมแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาให้น้องพีทคืนนี้นอนข้างๆน้องพอนะลูกนะ
ก็เอาไปไว้ตรงนี้
ก็คิดเอาไปตัก
โอ้ได้มาเอามาให้ป้า
ไปกัน
อ๋อน้องพอจะพาไปซักด้วยเลย
ไปซักเลย
ไปกัน
ซักเองเลยนะ
โอเคขอบคุณครับน้องพอน่ารักที่สุด He seems to be a good brother, I think. Yeah.
อ่ะนอนไหน
ดูเป็นคุณพี่ชายที่ดีใช่
เอาลงนอนเลยไหมเอาไว้ไหน
เอาไปเตียงน้องพอก็ได้นะปากิดปูไว้แล้ว ปูโล่งเลย เย้
ก็คิดตกให้แล้ว
ลุกไปไว้กินน้องพอนะโอเคไหม
โอเคครับ น้องพอให้น้องพีทนอนไหนอะลูก
ตรงไหนคะ
daddy ให้น้องพอเป็นคนเลือกนะ
ไอ้น้องพอเลือก
เอาคนนี้พูดขันพันกันเกิด
ตรงนู้นไหมปูไว้แล้วตรงนู้นเนาะ
พันตรงนั้นน่ะ
อุ้ยโทษครับลูก
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะ
พันตรงนี้แหละ
ต้องรออย่าเหยียบ
โอเค
พันตรงนี้ พันตรงนี้
โอเค
พ่อคิดเอาวางตรงนี้
นานแล้ว แต่ว่าถ้า
แล้วก็เอาอันนี้พัน
ไม่อันนี้พันพอแล้วลูกเดี๋ยวเอาแค่วางห่มเฉยๆไม่ต้องพันก็ได้ดีไหม
เอาไปนอนข้างๆดีกว่าไหม นอนนิ่งๆเงียบๆข้างๆไหมระวังนะระวัง อ๋อฮะ
น้องพอเอาอะไรมาให้น้องเล่นลูก ตุ๊กแกเหรอลูก หนูจะต้องเติบโตมาเป็นเด็กเข้มแข็งมากเลย น้องพอให้หนูเล่นตุ๊กแกตั้งแต่วันแรกที่เข้าบ้านเลยเหรอลูก
น้องพ่อ
อุ้ย
น้องพ่อเอาอย่างนี้ลูก
น้องพอ no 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 no
น้องพ่อเอาอย่างนี้ลูกน้องพ่อมานอนข้างน้องอ่ะ
เดี๋ยวอยู่ดี
พ่อเอาเบาๆ นอน
อืม
ข้างน้องเดี๋ยวป้าห่มให้เดี๋ยวป้าห่มให้โอ้ก็นอนคู่กับน้องอ๋อนอนกับน้องเขาเดี๋ยว
ไปกินหอมให้น้อง
ฮะ
ไปกินหอมให้น้องหนาวหนาว
โอ้โอ้โอ้
นั่นหนาวแล้ว
ได้
หอมหอม
อ่ะน้องพ่อเอาอันนั้นใช่ไหม
ถ้าพอเอาวันนี้
อ๋ออันนี้ให้น้องครับ
อันนี้ให้น้อง
พี่พอ ให้
พี่พอให้นะปกตินี้ผ้าห่มพี่พอนะวันนี้พี่พอให้เลยเนี่ย
พี่พอให้น้อง
พี่พอเสียสละให้น้อง
อ่ะพี่พอมาทางนี้
น้องพอ thumbs up I'm proud of you I'm so proud of you
อันนี้ของพอ
เอาวันนี้ต่ออันนี้
โอเคเอา ต่อกันนี่ไงต่อกัน
I'm so proud of you อีกหน่อยน้องพอต้องสอนน้องจับปลาหมึกเหมือนน้องพอด้วยนะลูก
ถ้าคิดออกตรงไหนอยู่
ฮะ
ถ้าคิดต้องออกแบบผิดก่อน
เดี๋ยวป้าจัดการให้นะครับ
อบ rabbit อยู่
ไม่คิดออกไปเลย
นั้นอบขวดนมน้องก่อนลูกนะเดี๋ยวอบขวดนมเสร็จเดี๋ยวป้าจะอบให้นะครับ เราต้องอบทีละอย่าง
หนูยังไม่กินข้าวเลยนะน้องพอ
ยังเลย
หนูต้องลุกไปกินข้าวก่อนนะลูกหนู
ระวัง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 
ระวังโดนหนูระวังโดนน้องนะลูกนะ
อ๋อเบานะครับ
โอเค น้องกินนมอย่างเดียวเลยแต่น้องพอต้องกินข้าวนะลูก น้องพอกินนมอย่างเดียวไม่ได้นะน้องพอโตแล้ว เดี๋ยวน้องพอต้องกินข้าวนะครับ วันนี้ข้าวน้องพอมีอะไรไม่รู้แต่ดูข้าว daddy นะครับทุกคน นี่คืออาหารสิ้นคิด daddy โตมาด้วยข้าวจานนี้ นี่พูดจริงนะคือถ้าเป็นบ้านพี่อั๋นจะเรียกว่า ข้าวหมูหวานไข่ดาวแต่ปกติแล้วจะต้องเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ไข่ดาวนี้เป็นไข่ดาวทอดน้ำนะครับไม่มีน้ำมัน ซื่อๆแบบนี้เลยแล้ววันนี้พี่จ๋าเลียนแบบตื้อดึงแต่พี่จ๋าบอกว่าของฉันทอดน้ำมันได้นะเธอ 365 วันพี่อั๋นน่าจะกินอาหารจานนี้อยู่ประมาณอย่างน้อย400 มื้อ
จะเป็นน้องพีช
น้องพอคนไหนน้องพอคนไหนน้องพีทนี่เดี๋ยวแยกไม่ได้แล้วอ่ะ
นี่น้องพอนี่น้องพีช
นั่นน้องพอเหรอ
โอเค เหมือนกันไหม อีกที
นี่น้องพีชสองคนเลย
มีน้องพีทสองคนเลยอ่ะ จริงเหรอ daddy มีน้องพีทสองคนเลยเหรอ แล้วน้องพอหายไปแล้วเหรอ <laughs> ก็วันนี้น้องพอกับน้องพีทกลับบ้านครับ จริง ๆ ตั้งใจจะพาน้องพอไปรับน้องพีทด้วยนะฮะ แล้ว daddy ก็จะไปด้วยเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ ไปพารากอน <laughs> พาน้อง daddy ก็บอกว่า มันพอมีเวลานะ วันนี้เอาใจน้องพอดีกว่า พาน้องพอไป Sea Life ที่พารากอนบอกน้องพอไปดูปลาหมึกไหมอะไรเงี้ย ก็เลยไปดูปลาหมึกกัน เสร็จปุ๊บขึ้นมาปุ๊บแม่จ๋าบอกว่าอั๋นฉันต้องการหมวกฉันการหมวกใบใหญ่ๆ สั่งมาเลยว่าเป็นนี่นี่ให้ไปร้านนี้นี่นี่พี่ก็ตามล่าเสร็จทุกอย่าง เธอไปซื้อที่แบบรองฟองน้ำให้ฉันด้วย เดินหานะ เอาอย่างดีนะแบบโอเค พี่ก็วิ่งตามหาในระหว่างทางอุ้มน้องพอไปด้วยเดิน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 เสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าสุดท้ายเข้าไปซื้อหมวกเรียบร้อยจ้ะหมวกที่เปลี่ยนลง story ไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วไงจ๊ะ จ่ายเงินอยู่ประมาณ คนเยอะมากจ่ายเงินอยู่ประมาณเกือบ40 นาที โทรไปหาแม่จ๋าอันเธออยู่ไหน
นั่งก่อนลูกให้พี่พิม
แม่จ๋าอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วกำลังเอาน้องกลับบ้านแล้ว พี่บอกว่าเดี๋ยวสิรอด้วยกำลังจะไปโรงพยาบาลแม่จ๋าบอกว่าเธอไม่ต้องมาแล้ว ไม่ทันฉันจะกลับบ้านแล้ว แล้วภาพตัดกลับมาคือ น้องพอหลับไปแล้ว <laughs> หลับคามือ daddy ไปเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายก็เลยความตั้งใจว่าใช้น้องพอไปเจอหน้าน้องพีตอนออกจากห้องออกจากตู้อบมาเลยก็ล้มเหลวจ้ะไม่สามารถก็มาเจอกันที่บ้านนี่คือครั้งแรกที่เขาได้เจอกันนะครับ นี่ทุกคนแย่งกันเลี้ยงอยู่จ้ะรวมทั้งน้องพอด้วยเห็นไหม
เขายังเล็กนะต้องเบาๆ เขาไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะพอนะ
น้องพอต้องสอนให้น้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนน้องพอนะลูก
จริงเหรอ
น้องพอเป็นสไปเดอร์แมนน้องพอจะให้น้องเป็นอะไรลูก
เป็นอะไรลูก
น้องพอจะให้น้องพีทโตขึ้นเป็นน้องพอน้องพีทจะโตขึ้นเป็นอะไรน้องพอเป็นสไปเดอร์แมนน้องพีทเป็นอะไร
ครับ
เป็นฮัลค์เลยเหรอตัวใหญ่เลยเหรอตัวเขียวเลยเหรอ ว้าว
แล้วมันเป็นสไปเดอร์แมนตัวใหญ่
เป็น สไปเดอร์แมนตัวใหญ่น้องพอไปใหญ่ได้
ไปได้เลย
ไป spider web
เมื่อกี้ตอนนั้นพอว่ายน้ำในทีวีอ่ะ แล้วพอปรับเว็บได้
อ๋อ
ปล่อยเว็บได้ใช่ไหมเก่งมากเลย
มาแล้วมา
น้อง
น้องจะได้ไปนอนก่อนลูก
ให้น้องไปนอนไปไหมลูกวะ
ยังพี่พินยังไม่เดือน
น้องพอลูบหัวเบาๆได้นะลูกลูบหัวน้องได้เบาๆนะ
ว้าวนั่นแหละ
Yeah, like that.
เขาอ่อนโยนก็โอเค
จะ
อยากอุ้ม
เดี๋ยวก่อน
อยากอุ้มมาให้อุ้มหน่อยให้อุ้มหน่อยน้องพอนั่งลง
นั่งไม่ดีอ่ะ
น้องพอต้องมานั่งดีๆเดี๋ยวป้าช่วย
ยืนก็ไม่ได้
กำลังมีคนถามเลยว่าเป็นไปได้ยังไงทำไมซีนนี้ไม่มีคุณย่าคุณย่ามารอตั้งแต่แรกแล้วแต่คุณย่าหาโทรศัพท์มือถือตัวเองไม่เจอเจอยังมามิ
เดี๋ยวนี้ไม่นอนด้วยเห็นไหม
เจอแล้วนะ
น้องพอนั่งสิน้องพอนั่งสิเดี๋ยวป้าให้อุ้ม
แดดดี้รู้
จ๋าลูก
ไม่นอนด้วย
ไม่โดนด้วย
ไม่โดนด้วย
นอนไม่ได้นะลูกน้องยัง
น้องพอลูบหัวไหมลูบหัวน้องเบาๆได้นะ
เออห้องเย็นดี
ไม่ค่อยหนาว
นั่งตรงคุมนั่นน่ะเย็นที่สุดเลยแอร์ลง
โอเค
ให้ลูกไปนอนก่อนให้น้องไปนอนก่อนลูก
เดี๋ยวเราส่งน้องไปนอนนะครับ
ประคองน้องไปนอน
แล้วก็เดี๋ยวจะพี่อั๋นจะ save ไลฟ์นี้ไว้ละกันเป็นไลฟ์ประวัติศาสตร์สำหรับพี่นะบางคนแบบเรื่องอะไรไม่เห็นมีเรื่องอะไรแต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพี่จ้ะ
ใกล้สิเดี๋ยวดี
นี่คือครั้งแรกที่เขาเข้าบ้าน แล้วก็คือครั้งแรกที่เขาเจอกัน
นอนนอน
พอมาส่ง
นะน้องบอกนอนนะน้อง เดี๋ยวพี่พอเฝ้าเองนะโอเคไหม บอกพี่พอจะเฝ้านะโอเคไหมครับ
นมยัง
ค่ะแล้วค่ะ
จะขึ้นไป
เดี๋ยวอีกหน่อยน้องพอต้องช่วยป้อนนมให้น้องพีทนะ
พ่อจะป้อนนมแล้ว
น้อง
น้องพอ
น้องพอต้องไปทานข้าวแล้วให้น้องหลับก่อน
นอนพื้นทาน
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาหาน้องใหม่เวลาน้องตื่น
ของเล่นพอแล้ว
อ่ะไหนๆก็ไหนๆอยากขอบคุณซะหน่อย พี่